I'm sorry.
อุ้ย ฝรั่ง
Okay. Happy birthday.
ฮะ ฮะ ฮะ
คือคือผมมาจาก
คุณพูดไทยได้นิดหน่อยเหรอ
นิดเดียวครับผม
แบกกับฟรัม
เอ่อ ฟู้ดแลนด์ เอ่อคุณพ่อสกอตแลนด์
คุณออกวอสกอตแลนด์
คุณแม่แฮปปี้แลนด์
คุณชื่อ
อ๋อจอห์น
จอห์น
จอห์นจัด
คุณมาเป็นอะไรที่นี่คะ
เอ่อผม acting
อ๋อ acting คุณเคยดูไททานิกไหม
ไททานิกที่มีสามคน เวเท
อันนั้นไทเทเนียม
แจ็คโรส
เย้โรส
on the board yeah เมื่อยเมื่อยใช่ไหมภาษาไทย
ฉันเอาเอาแบบ acting อย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวโรสกับแจ็คเนี่ยค่อยค่อยว่ากันแสดงว่าคุณมาที่นี่คุณต้องร้องโอเปร่า
ผมไม่ถนัด โอเป